สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาดัดแปลงอ่า เครื่องฉีดน้ำ Spartan สิบสอง นะฮะให้กลายเป็นหัวพ่นหมอกนะฮะ ก็คือ อ่า ผมมีพวกหัวพ่นหมอกอยู่แล้วนะครับ นะครับ เราจะมาลองดูว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ อันดับแรกนะครับ อ่าให้เรา อ่าตอนตอนนี้ผมต่อน้ำจากแท้งนะฮะก็คือในถังพัก อันดับแรกให้เราไล่น้ำออกให้เต็มสายให้เต็มสายนะก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ แล้วก็ แรงดันให้เราปรับมาที่แรงดันเบาสุดก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เดินเครื่อง อ่า นี่เห็นแล้วนะครับ มันเบาไปเราก็เพิ่มเพิ่มแรงดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อันนี้เราต่อจากแท้งถังพักนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ ดัดแปลงโดยการใส่หัวพ่นหมอกนะครับ กับเครื่องฉีดน้ำ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ